นี่คือ TECNO SPARK 8C มากับราคาต้นเพียงแค่ 3,799 บาทเท่านั้น ใครมีงบ 5,000 บาทนะคะ คลิปนี้ต้องดูจริงๆ อุ้มจะพาไป test กัน ว่าเล่นเกมยังไง ใช้จริงๆเป็นยังไง อ้าวไปดูกันเลย เดี๋ยวขอเริ่มจากการพาไปดูรอบตัวนะคะ ที่ราคานี้เขาให้อะไรเรามาบ้างค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องของหน้าจอ ตัวนี้มากับจอขนาดใหญ่ถึง 6.6 นิ้ว ความละเอียดระดับ HD+ นะคะ ก็ถือว่าแสดงสีสันเนี่ยได้คมชัดสวยงามดี สีสันจะออกแนวนุ่มนวลนะคะ แล้วก็เอาไปใช้กลางแจ้งหรือว่าในร่มเนี่ยมองเห็นหน้าจอได้อย่างชัดเจน อีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆเลยตั้งแต่อุ้มใช้งานมาก็คือตัวนี้ refresh rate 90 Hz นะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะคะ ก็มองเนี่ยไม่ว่าจะเล่นโซเชียลมีเดียหรือเอามาเล่นเกมก็ไหลลื่นแบบนี้เลยนะคะอ๋อแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับรอยบากแบบหยดน้ำด้านบนนะคะ หน้าจอเนี่ยจะเป็นจอตรงนะ ซ้ายขวาบนล่างตรงหมดเลยนะคะ ก็ถืออยู่ในมืออุ้มประมาณนี้ แล้วก็พื้นที่ด้านล่างอาจจะใหญ่ไปนิดนึง แต่ว่าซ้ายขวากับบนเนี่ยถือว่าโอเคนะคะพลิกมาด้านซ้ายนี่เลย มันจะมีที่ใส่ซิมนะคะถาดซิมจะเป็นแบบนี้ สำหรับคนที่มี 2 ซิมนะคะ ตัวนี้สามารถใส่ได้ 2 นาโนซิม แล้วก็ใส่ micro SD card ได้ไม่ต้องมานั่งเลือกนะคะ ก็อยากใส่อะไรใส่ไปให้หมดเลย ส่วนด้านขวานะคะ ด้านขวาตรงนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ปุ่ม power นั่นเอง ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะใช้พอร์ตยังเป็นพอร์ต micro USB อยู่นะ มีรูเสียบหูฟัง 3.5 มิล แล้วก็ลำโพงมาให้ค่ะ ส่วนด้านหลังว่าดีไซน์ออกมาได้ดีเลยนะ ปกติเนี่ยมือถือราคาประมาณเนี่ยไม่เกิน 5,000 นะคะ ส่วนใหญ่จะออกมาแนวแบบหนาเตอะมีสีให้เลือกน้อยใช่ไหมแล้วก็ไม่มีโลมีลาย ตัวนี้เนี่ยมีลายมาให้ด้วยนะคะ เขียนว่า stop at nothing นะคะ TECNO Spark แล้วก็พื้นผิวเนี่ยเขาจะทำมาแบบด้านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไปจับอะไรมาแล้วมาจับตัวเครื่องก็ไม่ต้องมานั่งเช็ดบ่อยๆ เพราะว่ามันไม่ค่อยติดนะคะ ตัวกล้องเนี่ยจะวางเรียงลงมานะคะ แบบนี้นะ เขียนว่า Dual Camera แล้วก็มีที่สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ สีที่เห็นอยู่ตอนนี้ชื่อว่าสี Magnet Black นะคะ มีอีก 3 สีให้เลือก มี Turquoise Cyan ค่ะ Iris แล้วก็ Diamond Grey เนี่ยมีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ตัวเครื่องไม่ได้รู้สึกหนักเกินไป แต่รู้ไหมว่าเขาให้แบตมาถึง 5,000 มิลลิแอมป์มาน่าสนใจแบบนี้นะคะ ก็อยากจะมาลอง test เกมค่ะ test เกมโปรดอุ้มเลยละกันเนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้โอเคนะ อุ้มลองเล่นมาหลายเกมแล้วค่ะ อย่างหนึ่งที่โอเคมากๆคือเรื่องของความร้อนนะ ใครที่ลองไปใช้กลางแจ้งบ่อยๆนะคะ ตัวนี้ถือว่าจัดการความร้อนได้ดีเลย ชิปเซ็ตตัวนี้นะคะจะเป็นUnisoc T606 อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นักนะ แต่ว่าพอไปใช้งานค่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดเวลาใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเล่นทั่วๆไปหรือว่าเอามาเล่นเกมแบบนี้เองก็ตามค่ะ สัมผัสถือว่าดีนะ เวลาเล่นเกมเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยเห็นไหมมันยังปล่อย skill เนี่ยได้ถือว่าดีเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ความจุตัวเครื่องเนี่ยจะให้มา 64 กิกนะคะ สามารถเพิ่มเมมได้เหมือนที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ แรมเนี่ยจะมีรุ่นแรม 3 กิกกับแรม 4 กิกนะคะ แล้วก็มี Memory Fusion เนี่ยช่วยเพิ่มนะคะ ในเรื่องของความจุได้สูงสุดอีก 3 กิกนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าเวลาคุณไปใช้งานนะ หรือว่าเล่นเกมนะคะ คือตัวเนี้ยมันไม่สามารถเล่นพวก ROV ได้แบบที่เป็น 60 fps อะไรแบบนี้ที่เป็น High Frame Rate นะคะ ก็เลือกเกมที่เหมาะสมกับตัวเครื่องละกัน แต่ว่าถ้าเอาไปใช้งานทั่วๆไปเนี่ยไม่น่าห่วงเลยนะคะ กับแบต 5,000 มิลลิแอมเนี่ยโอ้โหอยู่ได้เต็มๆวันเลยนะ <laughs> ตัวนี้สบายๆนะคะก็หลังจากใช้งานมาก็ถือว่าประทับใจในเรื่องของคุณภาพในราคาประมาณนี้ไปดูในส่วนของกล้องกันบ้างค่ะตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด8ล้านพิกเซลส่วนกล้องหลังนะคะจะความละเอียด13ล้านพิกเซลแล้วมีอีกเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์ QVGA ค่ะตอนแรกเนี่ยอุ้มเอาไปถ่ายนะในตัวเมนูกล้องตอนก่อนถ่ายอุ้มรู้สึกว่าสีมันแปลกๆไปนิดนึงค่ะแต่พอถ่ายออกมาสรุปว่าเฮ้ยภาพที่ได้เนี่ยคมชัดนะสวยงามเลยแล้วก็สีสันเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะคะเนี่ยถ่ายหลายภาพที่อุ้มลองถ่ายมาไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิวนะถ่ายคนก็ยังถือว่าโอเคนะกล้องหน้าก็ถือว่ามีการใส่ Beauty นะคะ AI Beauty เนี่ยเข้าไปพอสมควรเลยแล้วก็สำหรับพี่ๆที่เอาไปถ่ายนะคะเช่นพี่ๆไรเดอร์เนาะเอาไปถ่ายข้อมูลที่เป็นเอกสารลูกค้าตัวนี้ก็สามารถถ่ายได้คมชัดดีนะคะแล้วก็ชัตเตอร์ค่อนข้างไวเลยอันนี้เป็นเรื่องนึงที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับใครที่มีงบประมาณประมาณนี้แล้วจะเอาไปใช้งานนะคะจะเอาไปวิ่งรถหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็เหมาะมากๆเลยส่วนใครที่เป็นสายดูหนังฟังเพลงเป็นยังไงบ้างนะคะตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบเสียงที่เป็น DTS Stereo Sound Effect นะคะ ถึงตัวลำโพง จะมีแค่ด้านล่างตัวเดียวนะแต่เสียงดังกังวานมากนะคะ ลองฟังดู ใช้ได้เลยนะเรื่องของเสียงนะคะแล้วก็สำหรับเรื่องของพื้นที่ของหน้าจอเนี่ยสมมุติอุ้มขยายเต็มจอนะคะก็จะมีการทอนเนี่ยพื้นที่ด้านบนกับด้านล่างออกไปพอสมควรแบบนี้นะคะแต่ว่าได้รับชมได้อย่างคมชัดดีนะคะถือว่าโอเคเลยสำหรับการเอาไปใช้งานจริงสรุปแล้วนะคะตัว TECNO Spark 8C เนี่ยถือว่าคุ้มค่ากับหลายๆกลุ่มมากๆค่ะโดยเฉพาะนะคะสำหรับคนที่มีงบประมาณ 5,000 บาทนะต้องการมือถือที่สามารถเอามาเล่นเกมเบาๆได้นะคะสามารถเอามาใช้งานได้เป็นอย่างดีเล่นโซเชียลมีเดียถ่ายรูปนะคะถ่ายเซลฟี่ดูหนังฟังเพลงนะคะตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะคะในราคานี้ซึ่งใครกังวลว่ามันจะมีอาการแลกอาการค้างหรือเปล่าจะบอกว่าตั้งแต่อุ้มเล่นมาอุ้มประทับใจตรงนี้แหละคือมันไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันจะแลกมันจะค้างนะคะให้หงุดหงิดนะหลายๆเครื่องกลุ่มราคานี้หรืออาจจะ 6,000 กว่าบาทเนี่ยบางเครื่องยังแลกกว่านี้เลยนะคะต้องบอกอย่างนี้นะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 3,799 บาทนะสำหรับรุ่น RAM 3 กิกเป็น RAM 3 ROM 64 กิกนะคะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เป็น RAM 4 ROM 64 กิกนะคะราคาจะอยู่ที่ 4,199 บาทค่ะก็เดี๋ยวอุ้มขอใส่ช่องทางการจำหน่ายนะคะไว้ใน description ด้านล่างค่ะแต่ว่าคุณสามารถจะไปซื้อนะคะได้ที่ตัวแทนจำหน่าย ซินเน็คทั่วประเทศเลยนะแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเขาจะมีขายออนไลน์นะคะผ่าน Shopee กับ Lazada อีกด้วยเพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในทีนี้วันนี้อุ้มไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ